ตอนนั้นประมาณ แปดถึงสิบ ปีที่แล้วอะค่ะ ชุดออกกำลังกายจะไม่ค่อยมีสีสันมากสักเท่าไหร่ ทำไม mood ในการออกกำลังกายของเราอะมันต้องมีแค่สีเข้มๆ เฮ้ยงั้นเราลองทำชุดออกกำลังกายสีๆดูไหม เพื่อที่จะให้ mood ในแต่ละวันรู้สึก enjoy ไปด้วยกับการออกกำลังกาย สวัสดีค่ะ ดานะคะ พิมพันธ์ชนะรุ่งพักค่ะ เป็น co-founder ของแบรนด์ Moodactiv ค่ะ Moodactiv คือแบรนด์ชุด Active Wear ของคนไทยค่ะ เป็นแบรนด์ชุดออกกำลังกายที่มีสีสันหลากหลายมาก ตอนนี้มีเฉดมากถึง เจ็ดสิบ เฉดค่ะ ก็ตั้งแต่ที่ Moodactiv ทำมานะคะ จำแนกออกมาได้ประมาณ สี่ โทนนะคะ โทนแรกก็คือโทน powerful ที่ลูกค้าใส่แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันมีพลัง ดำเข้ม น้ำเงินเข้ม แดงมารูน หรือว่าเทาเข้ม สอง เป็นโทน energetic ค่ะ สีแดง สีเหลืองสด สีน้ำเงินสด อะไรที่เรามองเข้าไปแล้วเราแบบ ฉันอยากหยิบตัวเนี้ยออกไปปล่อยพลัง ส่วนโซนที่สาม สีพาสเทล ชมพูอ่อน เขียวอ่อน ม่วงอ่อน เออ วันนี้ฉันอยากจะเบาๆนะ ฉันอยากจะรู้สึกยืดเหยียด ส่วนโทนสีสุดท้ายก็คือโทน peaceful ค่ะ การที่เราแบบได้ add สีน้ำตาล สีเขียวตุ่น ก็จะทำให้เรารู้สึก grounding แล้วก็ peaceful มากขึ้นค่ะ อีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญในการออกแบบเสื้อผ้าในแต่ละรอบคือเรื่องเนื้อผ้า อย่างเลกกิ้งอย่างเดียวเนี่ยมี เจ็ด เนื้อผ้าด้วยกันค่ะ แต่ละแบบก็จะให้ฟังก์ชันที่แตกต่างกันไป กลุ่มลูกค้าของเราที่จริงเราเน้นจับทุกท่านเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนเริ่มที่เราเน้นนะคะ ก็จะเน้นเป็นผู้หญิง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นวัยช่วงอายุประมาณ สามสิบ จนถึง สี่สิบห้า ค่ะ คนที่มี Active Lifestyle สามารถใส่ Moodactiv ได้หมดเลย